ที่ไทยจะมีสอบใช่ไหมทุกคน แต่ที่เนี่ยไม่มีสอบ แล้วก็ไปเที่ยวหลายเมืองมาก ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มิงแฮม ลอนดอน วินเชสเตอร์ สวัสดีค่ะ ลอนดอนนะคะ เป็นเด็กซินปี 4 ค่ะ ตอนนี้ก็เรียน Global Business Management อยู่ University of Northampton ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ตอนมาถึงประเทศอังกฤษครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นประเทศไทยยังอยู่ใน Red List ค่ะทุกคน เดินมาถึงก็คือยังไม่ได้ออกไปสู่โลกภายนอก ยังต้องไปกักตัวอยู่ที่โรงแรมนะคะ แล้วหลังจากออกจาก Red List ก็สิ่งที่ประหลาดใจมากที่สุดเลยก็คือห้างที่นี่ปิดเร็วมาก ความคนไทยอ่ะ ความเด็กไทยที่แบบสามารถเดินออกไปซื้อเข้าเซเว่นมีอะไรกินน่ะ นึกออกไหม คือจะให้ไปเข้าร้านอาหารก็แพงแบบแพงแบบแพงเลย แพงแบบแพงมาก แบบมาถึงก็ skill การทำอาหารก็กระจอกงอกง่อยอ่ะทุกคน แต่มาถึงที่นี่มันก็ได้ทำอาหารเป็น คิดถึงอาหารไทยก็ต้องทำเอง อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบโคตรจะเป็น culture shock เลยก็คือคนที่เนี่ยชอบเดินสวน คือเดินสวนนี่ไม่ใช่แบบเดินสวนทางกันนะ เดิน park เดินทุกวัน คือถ้าเดินออกไปก็คือจะเจอแบบคนพาน้องหมาออกมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ทุกวัน แล้วบางทีเป็นหน้าเดิมๆ มันก็กลายเป็นความเคยชินของเราที่แบบว่างก็ออกไปเดินสวน ไม่ได้แบบไปเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะห้างปิดเร็วไงเรื่องการเรียนนะคะ ก็แตกต่างจากที่ไทย เพราะว่าพอมาถึงที่นี่นะคะ ที่ไทยจะมีสอบใช่ไหมทุกคน แต่ที่เนี่ยไม่มีสอบ ให้เขียนแต่ essay ส่ง report คืองานน่ะเป็นงานเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบ 100% เต็ม ไม่มีการแบบคะแนนชงคะแนนช่วย ไม่มี ก็คือเหมือนของ assignment อะแต่คะแนนก็คือแบบเหมือน 60-40 50-50 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมืองที่นี่ก็จะคนเอเชียเยอะ อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี ใครที่ชอบกินนะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามาแล้วจะไม่ได้กิน เพราะว่าคนเอเชียเยอะ เยอะมากๆ ส่วนเพื่อนในคลาสก็ยังเป็นคนเอเชียอยู่ค่ะทุกคน ก็มีเวียดนาม มีจีน แล้วก็มีคนไทยด้วยกันเอง อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่ามาถึงแล้วจะหาเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราได้พบเจอเพื่อนๆอยู่แล้วด้วย แล้วก็คนเอเชีย culture มันก็ใกล้ๆกัน มันก็สามารถแบบถ้าเราไม่กลัวที่จะเข้าไปคุยกับเขาอ่ะ เขาก็ยอมเป็นเพื่อนกับเราอยู่แล้ว ตั้งแต่มานะคะ ก็ไปเที่ยวหลายเมืองมาก ไม่ว่าจะเป็นเบอร์มิงแฮม ลอนดอน วินเชสเตอร์ ออกฟอร์ด รวมไปถึงสกอตแลนด์ด้วยนะคะ ส่วน ที่ประทับใจมากที่สุดตอนแรกก็ จะเป็นลอนดอน แต่ว่าไปสกอตแลนด์ชอบสกอตแลนด์มากกว่า เพราะว่า ทุกคนคงรู้จักอีดินบะระเนาะ เมืองที่มีธรรมชาติ มีภูเขาสวยมากๆ ที่ชอบสาย nature น่าจะชอบกันอะไรประมาณนี้ ก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะ สิ่งที่ใจก็คือ มาเรียน 3+1 ค่ะ ก็คือกลับไปได้รับปริญญาตรี2ใบเต็มๆเลยนะคะ เป็น full degree ด้วย คือมาเรียนที่นี่แค่ปีเดียว แต่ว่าเราได้กลับไป2ใบ มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าคุ้มค่า แล้วก็ได้ แบบหลุดออกจาก comfort zone แบบเหมือน ใช้ชีวิตเป็นนักเรียนนอก นักเรียนแบบต่างประเทศอ่ะ มันมีอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ คุ้มค่าที่ว่าทุกคนควรถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะมา ที่เรียนที่ University of Northampton ค่ะ